ส่องกระจกทั้งวัน เป็นไง
ยืนเพี้ยนน่ะ
มา เปิดของที่คลัง
ยืนส่องกระจกทั้งวันดู
เพี้ยนจริงๆ
เอาเขาทำบุญที่นี่ไง
ดูเด้
ทำบุญที่คอนโดไง
ดูเด้
สองแก้วสี่สิบนะครับ
จ้ะสองแก้วสี่สิบ แก้วละยี่สิบบาท
ครับ
โหคิดคุณคิดดูยืนส่องกระจกหนึ่งนาที
ของโบราณ ไม่พูดอะไรด้วย
ไม่พูดอะไร
เพี้ยนนะป้านะ
คิดดูเลย
<laughs> ป้าบอกเออ
สมมุติว่ายืนไลฟ์สดเนี่ยหรือยืนไลฟ์สดหนึ่งนาทีส่องกระจกอะ
อ้าว
แต่ไม่ต้องพูดอะไรคิดดูเลย อ้าวนี่
เพี้ยนเพี้ยนนะป้านะ
นี่สี่สิบห้าวิอะนะ ผมจะทำไว้
อีกสิบห้าวิอึดใจนิดนึง
สิบห้าวิ แบบไม่ต้องพูดอะไรส่องกระจกคนเดียว ห้าสิบห้าเอ็ดห้าสอง สาม
ครับ เฮ้ยยิงกาแฟโบราณส่องกระจก
โหจริงๆครบหนึ่งนาทีพอดีด้วยเลย
โอ้แจ๋วไอ้นง
แม่งสุดตีนจริง
ครับ ฟึบ
อันนี้ครับคือคลองที่เราบอก
เฮ้ยอันนี้คือคลองบางกะปินะถ้าผมจำไม่ผิดใช่ถูกป่ะ
ใช่นี่แหละคลองที่ผมบอก
เมื่อวานเรามาแล้วแก๊งเดิมนั่งที่เดิมครับ
ใช่ครับ
ไอ้หนู
ตรงนี้คือ วัดอะไรนะพี่
วัด
ผมจำไม่ได้สักทีเลย
เทพลีลา
อันนี้คือวัดเทพลีลานะครับผม ริมคลองไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยมันจะขนานกับ ชุมชนในรามเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณตามเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ถือว่าคลองเก่าแก่ถูกป่ะ
คลองเก่าแก่ครับ
มันคือคลองแสนแสบคลองเดียวกันไหม
ใช่จริงๆผมเดาว่าตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยเป็นชุมชนริมคลองปกตินี่แหละ
อ่าแล้วพอมันเจริญมีคอนโดมีบ้านจัดสรรเข้ามามันก็
ไอ้บ้านจัดสรรกับบ้านเนี้ยยังไม่ใช่ตัวแปรสำคัญของพวกชุมชนริมคลองเว้ยตัวแปรสำคัญคือเขามาปรับทัศนียภาพทั้งหมดเนี่ย
อ่าลอกไอ้ทำไอ้เนี่ยใหม่
ใช่เพราะเมื่อก่อนจะทุกที่จะไม่ใช่อันนี้
อ่าใช่
จะไม่ใช่เลย แล้วคลิปวิดีโอที่เราเดินถ่ายรูปเนี่ย เออ กล้องฟูจิเนี่ย ฟูจิอะไรนะ
ฟูจิ เอ็กซ์ร้อย
ฟูจิซิก ฟูจิ เอ็กซ์ ร้อยซิกนะครับผม อันนี้เขาบอกให้เอามาลองใช้ดู
ครับ
แต่ว่าเขาไม่ได้ให้นะ
เขาเขาให้เขาให้ยืม
เป็นกล้อง compact ที่แบบว่าเราชอบกันอะ
มันมันง่ายและสะดวก
คือถ้าคนอยากจะเห็นไลฟ์สไตล์เราอีกอันหนึ่งอะที่ไม่ได้กินอย่างเดียวอะ
อืม
จริงๆติดตามใน ไอ จี ก็ได้นะ
ไม่ได้เห็นโพสรูป
ในไอ จี Facebook ของพี่อ้นก็เป็นอ้นอ้นอะไรวะอ้นเจโนไซด์โอ้โหเขียนยากเลย
ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนละเดี๋ยวเปลี่ยนละ
<laughs> ผมก็อีฟจิรายุสิรินะครับผมใน ไอ จี ก็จะมีแบบว่าไปดูว่า ถ้าเราไม่ได้กินกันเนี่ยพี่อ้นทำอะไร อ่าผมทำอะไร
อืม ครับ
นะครับผมก็มีหลากหลายนะครับใน Facebook ก็มีเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นก่อนเพื่อดูว่าร้าน
อ่า เปิดไหม
เอ่อคุณยายที่เป็นแบบว่าอิสลามเนี่ยเขาเปิดหรือเปล่า
ผมผมต้องเรียกมะถูกไหม
มะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวตอนขึ้นสะพานเดี๋ยวค่อยถ่ายที
เออ ได้
โอเคครับไป นี่ครับ พอเราเดินตามทางมาเรื่อยๆครับเมื่อกี้จริงๆที่เราไม่ได้พูดแล้วเพราะมันไม่ได้มีอะไร
ไม่ได้มีอะไรเป็นคลองโล่ง
ครับพอก็เดินเดินตามคลองมาเรื่อยๆนะก็จะเจอสะพานสีเขียวเนี่ยอันแรกเลย นะครับเราก็ เดินขึ้นมาครับ
ๆอืม
ดูครับอันนี้แม่งคลองแสนแหบของจริงนะครับ
แสนแสบอะ
น่าจะใช่นะผมว่าแล้วก็เขาน่าจะทำให้ตรงแถวรอบคลองเดินได้ทั่วทั่วกรุงเทพแน่เลยทั่วที่สุดอะไม่ใช่ทั่วขนาดนั้นนะหมายถึงทำให้ทั่วที่สุดอะ
ใช่ อ๋อคือเขาทำเป็นทางจักรยานเว้ยผมเห็นรูปจักรยานอยู่นะไง
ปั่นได้เดินได้มั้งผมว่า
ปั่นได้เดินได้
ปั่นได้เดินได้แต่อย่าเอาไม้แหย่รู
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ย นอนน้อยนะงานศิลป์นะ
ครับ นิดา นัดดนัย
<laughs> นอนน้อยนะ
คือนิดารัก
จริงๆเป็นเฟรมงานศิลป์เนี่ยเป็นเฟรมงานศิลป์นะเนี่ยนี่ครับ
นัดดนัย งานงาน
ถึงร้านที่เราบอกแล้วนะครับ
ถึงแล้ว
คือเป็นร้านริมคลองที่แบบว่าโคตรชาวบ้านมากๆแล้วก็ ถ้าเดินถ่ายรูปเนี่ยเราจะมาแวะกินไอ้นี่อีกแล้ว
อืม
น้ำแข็งใสที่ร้านนี้นะครับผม หืม
ฟืบ
พี่ดูดิ โคตรเฟี้ยวอ่ะ
วันนี้มีคนเว้ย
วันนี้มีคนว่ะ สวัสดีครับ
ครับ
สั่งข้าวหน่อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สั่งข้าวตรงไหนครับ นี่สั่งได้เลย ผัดพริก ข้าวผัดปลากระป๋องต้องข้าวผัดปลากระป๋องว่ะ
คุณเอาข้าวผัดปลาป๋องเหรอ
ข้าวผัดปลากระป๋องว่ะ ข้าวผัดปลากระป๋อง
ผมเอานี่ดีกว่าพริกแกงกลาง
พริกแกงกลางเนื้อ
พริกแกงกลางเนื้อหนึ่งครับ แล้วก็ข้าวผัดปลากระป๋องเหรอ
ข้าวผัดปลากระป๋อง
ข้าวผัดปลากระป๋องหนึ่งครับไข่เจียว ไข่
เอาไข่เจียวไหมจ๊ะ
พริกแกงเอาเอาไข่เจียวเป็นจานหนึ่งก็ได้ครับ
เฮ้ยผมต้องข้าวผัดปลากระป๋องว่ะ
เออข้าวผัดปลากระป๋องสิ
ครับผม ไก่ทอดขมิ้นไปกับข้าวป่ะ ไก่ทอดขมิ้นหนึ่งครับไก่ทอดขมิ้นหนึ่งครับผม
ไก่ทอดขมิ้นหนึ่ง
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้นะ
มีไก่ทอดน้ำปลาทีนี้มั่วหมดเลย ทีนี้ทีนี้เละแน่นอนเดินมานานๆเอาไหม
ก็ทาโรออนหน่อย แต่น้ำไม่ต้องอาบ
ไม่ต้อง <laughs> อยู่ฝรั่งเศสน้ำไม่ต้องอาบแล้วออนล้วน นั่งบนได้ไหม
ได้ฮะเฮ้ยซื้อดะซื้อดะ
อุ้ยเหมือนตอนเราไปสามจังหวัดอะ
จำได้ป่ะ ซื้อดะครับ
ซื้อเดอะแบร์
ซื้อดะแบ
ไอ้นั่นมันชื่ออะไรวะพี่
ฮะ
ไอ้บางนันอะ
แบแบนันแบนันแบนัน
ไม่ชื่อช่องเขาอะ
ลากีจาแล
กากีจาแล
อ่า
กากีจาแล แล้วเขาจะบอกว่าเวลาเขาไปกินเวลาเพื่อนเราครับที่เป็นกากีจาแลไปกินเสร็จปุ๊บเขาจะบอกซื้อดะแบ
ซื้อดะแบ
<laughs> โอ้คิดถึงเนี้ยจะคิดต้องไปแล้วว่ะ
ต้องไปต้องไป
เดี๋ยวพอกินเสร็จปุ๊บเราจะกินน้ำแข็งใสต่อนะครับผม
ถอดรองเท้านะ
ต้องมีคนเข็นหน่อย เวลาเนี่ยมันติดใต้ท้องท้องมันจะติดนิดนึงท้องรถนะครับ
อ๋อ หมายถึงว่าเหล็กมันเข้าออกเลยเหรอที่มันเป็นเหล็กกลางอ่ะ
อะไรมันเข้าลงไปได้
เนี่ยชอบความเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาพี่พี่เนี่ยห้อยขาได้เลยเนี่ย
เนี่ย อ๋อห้อยขา หรือว่าห้อยหัว
ห้อยขาได้เลยเนี่ย
เล็ก เออนั่งห้อยขาก็ดีนะเอาป่ะเอาป่ะ
เฮ้ย ไอ้ยกคนดี
นั่งห้อยขาดีกว่าเฮ้ยเฟี้ยว
เฮ้ยเฟี้ยวอยู่เหี้ย
เฮ้ยจะลืมแล้วผมสั่งเหมือนเดิมนะผัดพริกแกงอีกแล้วนะ
ผมฉีกเลย ข้าวผัดปลากระป๋อง
ผัดปลากระป๋อง ภาคกลาง
ข้าวผัดปลากระป๋องนี่คือทุกภาค
เฮ้ย ข้าวผัด ทุกภาค
ทุกภาคแต่ว่าเป็นเด็กหอ
มีหมด อ่าแต่ตรงนี้ต้องมีเพราะว่าหลังราม
แล้วเมื่อกี้ผมก็เห็นเมนูที่ ถ้าเป็นแบบว่าอิสลามหรือมุสลิมเนี่ยทำเมนูนี้เนี่ยค่อนข้างจะน่าลุ้นว่าอร่อยหรือเปล่าไก่ทอด
สั่งว่าเมื่อกี้
ไก่ทอดขมิ้น
อ๋อโอเค
อยากรู้ว่าเวลาขมิ้นมันอยู่กับ ไก่ทอดเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อ่า
นะครับผมเราเห็นประมาณนึงแต่ว่าค่อนข้างจะเป็นเมนูตามสั่ง
ตามสั่งแบบกลางๆหน่อย
ปกติแต่ว่าพี่ก็สั่งฉีกอยู่นะไอเมนูผัดพริกแกงภาคกลางว่ะ
ใช่
เออ
พริกแกงเหนือภาคกลาง
แล้วมันก็จะมีผัดพริกแกงใต้ด้วยนะ
ใช่พริกแกงใต้ทะเล
ใช่พริกแกงใต้ทะเลปลากระป๋องที่เราได้กินเนี่ยเผลอๆเป็นปลากระป๋องยี่ห้อที่
ขายในสามจังหวัด
ใช่
ว่าของอิสลามอ่ะ
ใช่
อืม
มันจะเป็นยี่ห้อที่เราไม่คุ้นอ่ะ
อาจจะเป็นยี่ห้อที่เขามีตาร้านมีอะไรอย่างงี้ไง
แบบถูกต้องนะพี่
เออเออเออตามหลักศาสนานี่นี่ผมชอบเวลาเงี้ยจ่ายตังค์งี้นะ
ใช่ป่ะ เออเออเออ
แยกจ่ายคนละจานแยกจ่าย
แยกจ่าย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 
ของผม กะเพราไข่ดาวฮะ
<laughs>
ตอนแรกข้าวผัดเนื้อทอดกระเทียมนึกว่าข้าวแล้วก็ผัดเนื้อทอดกระเทียมกัน วันหลังต้องเขียนเนี้ยว่าข้าวผัดบวกเนื้อทอด อ้าวบางก็คนยุ่งเลยมันนี้ไม่ใช่ไม่ได้ไปมองดีๆด้วย
นี่ไงเฮีย
นี่ไงผมบอกแล้วต้องข้าวผัด ข้าวผัดกระป๋องผมบอกแล้ว
เฮียเขาข้าวผัดน่ากินว่ะ
คุณดูผัด คุณดู โอ้โหสีโคตร
เนอะ
โคตรมุสลิม สียังใช่
แต่ผัดพริกแกงคล้ายๆเด็กหอข้าวผัดพริกแกงแบบร้านป้าใต้หอซุปๆยังไม่มีนะเอาไหม
จาน ซุป
น้ำน้ำ
น้ำน้ำมีอะไรต้มจืดซุปเกาเหลามีหมดนะมีหมดนะ
น้ำน้ำมีอะไรไหม เอ้ยเขามีเกาเหลาอ่ะเอาวะ
มีหมดนะ
พี่ครับ มีมีเกาเหลาไหมครับที่นี่เอาเกาเหลาถ้วยหนึ่งครับ
ได้ครับสบายครับของผมแม่งโคตรได้
ครับ
feel อะข้าวผัดปลากระป๋องอะ ฮะ เนี่ย
สูตรเดียวกัน
นะ
หอมใหญ่มะเขือเทศ
เอาเหรอ
นี่กินมาเลยกินมาเลย
จริงเหรอ ผมอยากลองชิมของคุณว่ะ
อ่ะ
ว่าภาคกลางที่นี่จะเป็นยังไงครับผม อืมอร่อยเนี่ยแล้วก็มีบางรสที่เหมือนร้านนู้นเลย
พริกแกงที่เขาเลือกใช้ปะ
แต่ว่า เออผมว่าอยู่ที่พริกแกงว่ะแฉะๆหน่อยดูดิ เนี่ย เนื้อ
อ่าแต่แบบไม่ได้ใช้ข้าวผัดแบบแช่เย็นอะ ไม่ใช่ข้าวแช่เย็นนะ
ไม่กลัวมันจะแฉะน้ำปลากระป๋องหรือเปล่า
ปลากระป๋อง
ก็ได้
บีบมะนาวหน่อยจบเลย
แต่ร้านอยู่ริมคลองเนี่ยมันชิลนะ
ใช่
ผมว่า ไอ้เหี้ยไข่เจียวข้าวผัดปลากระป๋อง ตายนะผมบอกก่อนนะ ตายนะ ลองมา
มีความอะไรฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัก
อืม
อืมผมว่าถ้าได้มะนาวเต็มๆอ่ะ
เนาะ อืม เหี้ยความเพลินว่ะ เออจริงด้วย
เพราะดมมากลิ่นมันใช่แต่ยังไม่ฉีกดู
นะ โหโคตรน่ากินอ่ะเหี้ย ใส่กินเนื้อ โหโคตรเด็กหออ่ะ
feel ดีฮะ
นายคือเด็กหอเด็ก
ไข่เจียวเป็นไงไข่เจียว
เด็กในซอยอ่ะ
แต่ไข่เจียวมันไม่ต้องบอกอะไรเยอะ
เออ
อยู่ที่ว่า ใครชอบแบบไหนละ
คือยิ่งเป็นไข่เจียวบ้านๆนะผมว่ามันแบบ
มันได้อยู่แล้วอะ
ร้านนี้นะมันคือนิยามของร้านข้าวในซอย
อืม
อันนี้ผมก็อยากชิมนะ
ไก่ทอดขมิ้นเนี่ย
ใช่ใช่ อร่อยว่ะอันนี้
ได้อะ
มันเหมือนคล้ายๆ ผัดไก่กระเทียม
อ๋อ
แต่ไม่ใช่เอาเป็นว่าคล้ายๆให้นึกภาพออกอะ
มีความไก่กระเทียม เหมือนเครื่องที่เขาตำอ่ะมันเป็นขมิ้นตำกับกระเทียม
อืมอืม
อืม
อืม มันเลยมีความอะไรสักอย่างเลย
อืมอืม
อืม
รถกุ้งอยู่ในฝาชีนะครับ
ลอง
ผมลองก่อนเลย
อืม
อืม มีความอะไรบางอย่างบอกไม่ถูกเลย แต่ความรู้สึกเดียวกับเมื่อกี้ที่เรากินร้านร้านที่แล้วอะ
ผมผมว่านี่แม่งคือนิยามแบบว่า คาร้านข้าวในซอยอ่ะ
อืม
อืม ที่แบบทุกคนแม่งมากินร้านนี้อะไรเงี้ย
นะ อืม อืม โปะไข่เจียว
ปึ๊บ
อือหือ คำนี้นะ
นี่ไงนี่ไง ซูมเข้าไปปึ๊บ
ถ้าเบอร์เกอร์ก็
เต็ม
double cheese
อือเนี่ยคูณสองเข้าไปปึ๊บดึงออกมาเป็นคูณหนึ่งปั๊บหือ
หืม
เป๊ะ ยังไงก็เป๊ะดึงคูณหนึ่ง
อัดต่อเลย
ดึงคูณหนึ่งอัดต่อด้วย ไก่ทอดขมิ้นคูณสองเข้าไปปึ๊บ
ไก่ขมิ้นครับ
นี่ไง
หาที่ว่างลง
หาที่ว่างลง landing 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 ไก่ สมุนไพร ขมิ้นปึ๊บ เต็ม เต็มเต็ม
เฮ้ย กินกับข้าวอร่อยนะ
ใช่ ไว้
อืมกูว่าเพลินอ่ะร้านนี้
คลองคลองเพลินเพลิน มันเพลินดึงออกมา ดูเข้าไปโกปี
ครบเครื่อง
สดหรือยังอย่าลืม อย่าลืม
คาบลูกคาบดอกคาบลูกคาบดอก
มา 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 กลับไปหา
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้านๆอ่ะ
กลับไปหาพืชกลับไปหาพืช ปึ๊บ
กินพืชหน่อย
กินพืชพระโคกินพืชปึ๊บ พระโคกินพืชไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเมื่อกี้ผมเลยไม่ปรุงเลยอันนี้ทีเด็ด
ยังไม่ต้องปรุงเลยผมว่า โหดว่ะ
อันนี้ทีเด็ด อันนี้ทีเด็ดทีเด็ดของจริงผมบอกให้ของจริงของแท้ อืมกินแล้วมันเพลินดีว่ะ
นะ
เพราะผมไม่ไม่ไม่ค่อยได้กินไอ้ไอ้เมนูเนี้ยเท่าไหร่ มาม่าอะไรพวกเนี้ย
อืมเฮ้ยหลังๆเราแทบไม่กินมาม่าเลย
กินน้อย อืมกินน้อยมาก ผมผมบอกให้ว่า เนื้อเพลินมาก
อืม
ใช่ป่ะ
เนื้อจะชุ่มกว่าร้านเมื่อกี้หน่อย
เนาะ
ร้านเมื่อกี้จะเป็นเนื้อแบบ ต้มแล้วพักไว้
ใช้คนละส่วน
ใช้คนละส่วน
หั่นคนละแบบ
อืม
จริงๆมีหลายเมนูนะน่าสั่งนะ
ใช่
นี่ไงหาปลากระป๋องอยู่
อือหือ
อืมอืม
แล้วส่วนมากคนที่มากินก็เป็นวัยรุ่นนะ
อืมส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้นะกินตั้งแต่เด็ก เรียนทำงาน
อืม
มีครอบครัวหลายร้านเป็นอย่างนี้นะ
แต่ ถ้าไม่เลิกก่อนนะ
หลายร้านเป็นอย่างนี้
ในซอยบ้านผมผมจะมีชื่อร้านประจุแต่แกเลิกขายละไปย้ายย้ายไปอยู่ที่อื่น
ส่วนใหญ่ถ้าอายุเยอะแล้วย้ายจะย้ายตามลูก
อืมไปอยู่ลูก
ใช่ป่ะสมมติถ้าคุณอยู่ในซอยไปเรื่อยๆแม่งเพลินอย่างหนึ่งเว้ย ไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลง
ชัดมากอ่ะ
ไอ้คนนี้ออกไป ไอ้นี่ย้ายเข้ามา
มีลูก
มีลูกลูกโต
ลูกโต
แล้วก็แม่งเห็นเลยเห็น circle ของมันเลยเขาแบบเป็นร้านข้าวในซอยว่าแบบตายไปแล้วลูกไม่ขาย
อืม
ก็มีอ่ะ
ผมมีกะเพราร้านหนึ่งที่บอกหลายครั้งแล้วว่าจะพาไปกินเจ๊อ้อยเราไปปิดไปรอบหนึ่ง
เหรอ
แต่ไม่รู้แกยังขายอยู่ป่ะนะแต่แกทำกะเพราอร่อยเรื่องเล่าเก่าๆออกมาเยอะนะเรื่องเล่าเก่า
อืม อืม แล้ววัยรุ่นมาอีกแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยววัยรุ่นจะมาอีกแล้ว
ๆได้ feel ได้ feel ไงได้ feel
เนี่ยมาอีกแล้วนะ เนี่ยแบบ เฮ้ยทุกคนมาจอดตรงนี้เว้ยแล้วเข้ามาที่นี่หมดเลยมันคือเวลา มานั่งร้านที่เป็นแบบว่าได้บรรยากาศที่เหมาะสมเวลาใช่เรื่องราวมันจะออกมา
อืม
ผ่านสิ่งที่เราไปอ่ะ
อืม
ถ้าถ้ามันใช่นะ
ใช่
เหมือนอย่างเงี้ยรสชาติอาหารหน้าตาอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศ
บรรยากาศมันใช่หมด แล้วเดี๋ยวเรื่องที่มันอยู่ในใจความทรงจำอะไรเดี๋ยวมันจะออกมา
มา อืม
ไอ้ร้านอย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ
อืม
แล้วเมื่อกี้เราคุยไป
นู่นอะในซอยแล้วอะกลับเข้าซอยแล้ว
ในซอยแล้วอะเราไปตบน้ำแข็งใสนะ
จะขอกินนี่ก่อนนะ
ขอกินนี่แป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วเดี๋ยวไปต้มน้ำแข็งใส่อันนั่งหน้าดีกว่า
เออนั่งหน้าร้านมีหน้าร้านอยู่
ใช่เพราะแกไม่ได้ส่งตรงนี้
อืม
เฉาก๊วยวุ้นมะพร้าวเอ้ยมันมีนะวันนี้
เฮ้ยมันมีว่ะ
เฉาก๊วยวุ้นมะพร้าวลูกชิดข้าวโพดครับ
กินนี่ไปเลยนะจะไม่ต้องถือถ้วย
สี่อย่างกินนี่เลย เหมือนเดิมเหมือนเดิม
โบราณน้ำแข็งใสโบราณของแท้
วางกล้องก่อนดีกว่า
อันนี้โอ้โห สุดยอด ลูกชิ้นครับโอ้โหที่ผมเล็งเนี่ยผมคิดแล้วเนี่ยคิดแล้วเนี่ย
คุณมีมันแน่วันนี้ผมเห็นแล้วเพราะ ผมโม
อย่างลูก
เอาเลยไหมพอยัง
ข้าวโพดครับ
ข้าวโพด
นี่
สี่อย่างยี่สิบ
ไม่รู้อะไร
ไอ้หนูเอาอะไรหนู
ของผมเอา
มันกูว่าแล้ว
มัน เอา วุ้นมะพร้าวครับ
วุ้นมะพร้าวไปฮะ
เอ
ข้าง่ล่างอะไรครับอันนี้อะไรครับ
อ
สับปะรดลูก
สับปะรด
สับปะรดครับ
ได้อย่างนะ
อ่ากล้วยฮะ
กล้วยได้เหรอสงสัย
ได้
กล้วยได้ครับ
ของผมคุณน้ำอะไรของผมน้ำมะลิครับ
ไม่ ไม่ได้เขาไม่วางเล่นหรอกเชื่อเลย
น้ำมะลิไม่มีเรามีนิดเดียว
ได้ครับเอาใส่มะลิกับแดงก็ได้ครับ
ผมเอาน้ำเขียวครับ น้ำแดง
มะลิครับ
เขียวก็หมดลูก
มันเอาเลยหนู
น้ำเขียวหมดอีกอ้าว
เอา น้ำแดงเนี่ย เอาง่ายๆเลย
ใส่ปีโป้ถ้วยละสองหลอดได้ไหมครับ
เฮ้ย เฮ้ยปีโป้จ่ายเพิ่ม
นี่ ใส่เพิ่มไง
อีโป้สามพันห้าครับผม
สามอันห้า
โอ้มาแข็งแรงนะ
เต็มเต็ม โปะเข้าไป
ก็ไม่ใช่น้อยๆ
<laughs> แต่ว่าหายร้อนนะถ้ากินถ้วยขนาดนี้หายร้อนนะเดินสบายแล้ว
เออโอ้โหหายเถอะ อีกนิดเดียวจะอาบน้ำอยู่แล้ว หายเถอะ ฟุตสลัด
แฟบนี่ไง
โอ้โห
ผมขอเหมามะลิที่เหลือ
อ๋อคุณเหมามะลิที่เหลือ
ใช่ใช่
อ๋อคุณเอาผสมเหรอ
ผสม
เต็มเต็มสดชื่นสละ ลอยแก้ว
มะลิ เหมาไปเลยมะลิ
อ๋อคุณเหมามะลิ
อ้าว
น้ำมะลินี่แลนะไม่ไม่ใช่ทุกที่นะ
ปีโป้ ปีโป้สามอันครับผมไม่เอานมครับอันนี้ไม่เอานมอันนี้ใส่นมครับอันนี้
น้ำเลย ตามสูตรมะเลยฮะ นี
อันนมไม่ต้องครับนม่ไม่เอาแต่เอาเป็นปีโป้แทน <laughs> อันอันนี้ใส่ปีโป้นะครับ
ไม่ต่าง ไฟจราจรชัดไฟจราจรชัดก็
ครับ ฝากมะตักดีกว่า ได้อีก แล้วรุ่นใหม่ๆมันแกะโคตรยากนะเว้ยปีโป้อะ
นี่ อ๋อแกะแกะยากกว่าเก่า
ใช่
เดี๋ยวนี้แกะยากกว่าเก่า
ใช่ป่ะ
แกะยากมาก
เมื่อก่อนอะเรากัดตรง
ขึ้นออกเลย
เออกัดขึ้นแล้วออกเลยตอนนี้คือกัดจนไอ้นั่นขาดมันก็ไม่ขึ้น
ใช่ กัด <laughs> ไม่ออก
ใช่
ใส่เครื่องซีลมันดี
ไม่รู้ขวงเลยเฮกหนา
แต่เอามีดมารอไว้
<laughs>
ไม่ต้องไปบิงชูไม่ต้องถึงไม่ต้องถึง
โห ไม่ต้องบิงชู อันนี้ได้แล้ว
อืม ไม่ต้องถึงบิงชู พอนะ
อืม
พอยของมันคือน้ำแข็งกับน้ำหวานใช่ไหม
แค่นั้นเอง
อืมสุดยอดว่ะ
ถ้าแม่งไม่ร้อนขนาดเนี้ยกลางวันสี่สิบพระอาทิตย์ตกสามสาม
คือตาม ตรงนี้เนี่ยถ้าเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยไปสยามเลยเนาะ
สยามเลย เอ๊ะอย่างนี้นั่งเรือถึงนี่
อืม
เรือที่วิ่งผ่านไปมาใช่ไหม
เมื่อก่อนผมเคยนั่ง
สภาวะแวดล้อมรอบข้างดีไหมเวลาตอนนั่งเรือหรือว่าไม่ได้มองเลยอะก็
เมื่อก่อนไม่ได้สนใจหรอกนั่งไปอารมณ์เสียไปอ่ะ
กดใครวะโหน่ง
คนอยู่ในมือต้องโกรธใครหรอก <laughs> ตื่นมาก็อารมณ์เสียแล้วไอ้
เขาเสิร์ฟมาให้ถึงมือแล้วอืม
อืมเขาเสิร์ฟให้ถึงมือแล้วตื่นมาก็อารมณ์เสียแล้ว
อืม
เรือมาด่าเตรียมด่าได้แล้ว
วันนั้น
ลองไหมหน้าหนาวเราเดินเลียบคลองเนี่ย
ไปเรื่อยๆนะ
ไปจนถึงสยามเอามาหน้าหนาวนะ
น่าสน เออ
แล้วดูว่าทัศนียภาพต่างๆเนี่ยเป็นยังไง
ทอนเท่าไหร่สิบห้าบาท
ครับ
พอดีเปล่าไม่ใช่อ๋อ
ประกาศ
สองวันติดเรา
สองวันติดขอบคุณครับ
ครับ
ลมจะจับไอ้เหี้ยเฮ้ย
ยังไม่ได้ให้แจ๊บนะ
เรื่องรสชาติเนี่ยมันบ้านมากคือบ้านไม่ใช่ความหมายลบนะแต่มันได้ feel อะไรบางอย่างจนเรารู้สึกว่าเราคุยอะไรได้มากมายเหลือเกินเมื่อกี้
อ่าใช่
แล้วก็ feel ทั้งหมดเนี่ยมันคือกับข้าวที่เราไม่ได้หวังว่ามันจะรสชาติแบบภัตตาคาร หรืออะไรแต่ว่าเนี่ยคือที่ฝากท้องของเด็กแถวนี้ทั้งหมด
ครับ
ทั้งหมดเลยนะเว้ยพี่
ราคาถูกมาก
สามสิบห้า
สามห้าสี่สิบ
ถึงสี่สิบบาทสามสิบห้าสี่สิบคือราคาเพื่อน้องๆเด็กๆแถวนี้เพื่อคนแถวนี้ที่เป็นชุมชนซึ่งค่าใช้จ่ายหรือค่าครองชีพเนี่ยก็ต้องถูกหน่อยเพราะว่ารายรับรายได้เขาไม่เยอะไงนะครับผมก็ถือว่าสุดๆอะผมว่านะ
ครับ ไม่ได้เยอะ อืม
บรรยากาศอะถ้ารสชาติอะผมให้สามแจ๊บ
อ่า ถ้ารวมบรรยากาศด้วย
รวมบรรยากาศไปเนี่ยจริงๆเนี่ยผมอาจจะให้แยกถ้าบรรยากาศทั้งหมดที่แม่งมีเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งแม่งเอาอย่างเงี้ยเรายิ่งมาเรายิ่งคิดถึงสามจังหวัดชายแดน
อืม
โหบรรยากาศนี่สามแจ๊บครึ่ง
บรรยากาศใช่
ใช่ป่ะพี่บรรยากาศมันใช่ทั้งหมดเลยอะ
คนพูดยาวีนะ เมื่อกี้ เด็กๆที่มาพูดยาวี
ใช่ป่ะ โหมันทำให้เรานึกถึงแบบบางบีบบางนันเนี่ยน้องๆกลุ่มที่เป็นอินฟูที่นู่นอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งคุณมาจอดรถที่วัดเทพลีลาเนี่ยแล้วคุณก็เดินได้เลยหรือมีที่จอดอื่นเนี่ยคุณลองเดินเล่นมาตรงนี้เนี่ยแม่งจะใกล้หน่อยไงถ้าคุณจอดที่อื่นเนี่ยแม่ง
อ่าอ่า เออ ยาก
ยังไม่รู้ว่ามาผ่านตรงไหนก่อนไงใช่ปะล่ะเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจหรือเดินเที่ยวแล้ว น่าถ่ายมาให้ดูเนี่ยเดี๋ยวพวกผมจัดให้อีกนะครับ
ครับ
เนี่ยเราชอบอะไรที่บางทีอาจจะไม่ต้องเป็นร้านอาหารหรือร้านข้าวที่แม่งเด็ดก็ได้อะเนี่ยอย่างเงี้ยจริงๆมันคือแบบว่าเราอยากได้ความเป็นแบบเนี่ยความเป็นชาวบ้านความเป็นอะไรที่แบบเรื่องราวมันอะ
อืม นะ
แล้วแล้วเราชอบมันนะครับผมก็ถ้ามีเรื่องราวเนี่ยเราไปแล้วก็คนได้ดูอาหารด้วยแล้วเราก็ได้ซึมซับบรรยากาศของมันด้วย
เรื่องอยากได้เรื่องราว อืม
นะครับผมถ้ามีอะไรที่แบบเฟี้ยวๆอย่างนี้รบกวนแนะนำมาหน่อย
ครับ
นะครับเพราะจริงๆแล้วทุกคนที่แนะนำมาเนี่ยพี่อ้นไปไล่จดหมดแหละ
เฮ้ยผมได้
แต่บางทีใช่ครับแต่ว่าบางทีเนี่ย
ผมไล่จดหมด
ด้วยเส้นทางที่เราออกไปแต่ละทีบางทีมันอาจจะยังไม่โป๊ะกับ
ยังยังไม่ใช่ตรงนั้น
กับสิ่งที่ เพื่อนๆแนะนำมามันก็เลยอาจจะยังไม่ได้ถ่ายแต่ว่าเรารับรองว่าเราไล่ถ่ายทั้งหมดแน่นอนเดี๋ยวปีนี้เนี่ย
อืม
เราจะเริ่มทำ คอนเทนต์อื่นมาบ้างแล้ว นะครับแต่ว่าค่อยๆค่อยๆไอ้นี่กันไปแล้วกันนะครับผมอ้าวอ้าวอ้าวยังไงเดี๋ยวเจอกันครับบายบายสวัสดีครับบาย
ครับ